วันนี้ผมก็จะมาเล่น R O V V V เอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่มัน Roblox Roblox นี่ R O V ของเท นี่คือ R O V นะครับทุกคน R O V เราจะมาเล่นกัน วันนี้ผมก็จะมาเล่น สาม วี สาม โดย จะลองเล่นตัว ที่ผมไม่เคยเล่น ไปดูกันว่าจะ เป็นยังไงรู้สึกความที่มีแต่เคยเล่นตัวนี้ นอกบ้าน เอา โอเค ทุกคนตอนนี้ หมูก็จะมา เอา ไป ไหนแล้วก่อน ผมขอฟอร์ลินเข้ามา เพื่อนตัว อีกเชื่อตัวเหี้ยอะไรวะ ใช่แล้วทำไมทีมกูไม่กดอีกคนน่ะ มึงไม่กดมึงไปเกทุกคนจะไปดูคลิป อย่าลืมไปดูคลิปใหม่ของผมด้วย นี่ตัวเหี้ยอะไร เพลงมันนอน
ถึงเวลาเฉิดฉายของข้า
อย่าพูดมาก แน่จริงก็เข้ามา
ถึงเวลาเฉิดฉายของข้า
ที่ใครรู้คอมโบมันก็อย่าลืมมา ในเม้นต์นี้ด้วยล่ะ เดี๋ยวผมจะไปอ่านดูแล้วก็จะกดหัวใจ เอาอืม อืมอืมอืม เอา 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 ไข่ตัวปลอมจ้า ไม่ได้ลงคลิปนานเลยสัส สงสัยไม่ได้ลงคลิปนานไอ้สัส หลัดกา อืม รู้เปล่านี่ค่ะ จึงมันจะได้ยังไงวะ
ยินดีต้อนรับสู่ rov สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอ้ เก็บรถก่อนนะครับรถแข่งผมจะไปแข่งกับเพื่อน แต่ผมจะไม่บอกนะว่าคันไหนแรงสุดลองไปดูก่อนว่า คันที่มันจะเละๆเนาะ อาจจะแรงมันจะแรง ชุ่มสีขึ้นแรงดี ขึ้นข้างบนบ้าน ลองไปเล่นกันเลย เออมาเปล่า เปล่ากูอยู่ข้างล่าง กูจะขึ้นมาทำไม
First blood!
เก็บรถ ไป
ยินดีต้อนรับสู่สังเวียน
ได้เล่นเอาวีนาน ฝีมือจะยังอยู่ไหม อืออาเรนเหรออาเรนเหรอแต่กูก็ยังจำชื่อมึงได้อยู่ไอ้สลัด แล้วแล้วกูฆ่ามึง
You have defeated an enemy.
ได้ ไป
You have been defeated.
อ่า เก่งนะ มึงเหรอ
Enemy double kill!
มาเริ่มยกต่อไปกันมา
An ally has been defeated.
นี่ จะเล่นจบเดี๋ยว นี่ พูดล่ะ
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
กูตะ
An ally has been defeated.
กูเย่ อู้ อู้อู้อู้
You have been defeated.
อืม แม่งไอ้ทุกคน เฮิมปะเด้ ไอตัวปลอมจ้า
ปรับตัวเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัด เอาละนะ
เกือบได้คุมบูนี่มัน อืม
Shut down!
อืม โอ้ยดู
Enemy ultimate!
อืมตุ๊กตาประหยัดตกเงินบาท
Enemy double kill! Shut down!
ถึงมันจะแรงให้ว่าเราหนาวหนาว
An enemy has been defeated.
ไปกันเลยจ้า จะได้คอมโบได้หนึ่งสามสอง ผมมาดิอาเล่นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเล่น รู้
You have been defeated.
ไอ้สารพัด จริงก็จะเล่นรูมดีเลย
Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
อืม
An ally has been defeated.
อืม
มาเริ่มยกต่อไปกันมา
อืม อืม อืม
An ally has been defeated.
ต้องไปฝึกมาอีกนะ
มาดิ ไอ้เหี้ยไปไปไม่ทันอ๋อได้
You have been defeated.
ไอ้ดู
โจมตี เทวดัส
เจียวคันมัส ฮิปฮอ
Enemy ultimate.
ป
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An enemy has
แม่มึงเหรอไอ้สัส จบคลิปที่ถึงครั้งนี้แพ้แล้วบายบายตื้อตื้อเจอกันในเออลืมพูดไป เดี๋ยวจะเจอ กันตอน เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะถ้าใครไม่กดติดตามขอให้ขำคุณเล็กแล้วขอให้ แล้วขอให้คุณเป็นเกย์ ขอละกันบายบายนะครับ